สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มเศร้า หลังฉีดวัคซีนตัวนี้ ป่วยโรคพุ่มพวง ผมร่วงหมดหัว หนุ่มนักศึกษาเศร้า หลังฉีดวัคซีนเข็มสองตัวนี้ เป็นโรคพุ่มพวง ผมร่วงหมดหัว เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบดินทร์ อายุ สิบเก้า ปี นักศึกษาชั้น ปวส หนึ่ง โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เปิดเผยเรื่องราวกรณีเส้นผมหลุดร่วงเกือบหมดศีรษะ หลังฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม และได้นำเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียล จนชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เป็นจำนวนมาก นายบดินทร์เปิดเผยว่าไปฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง และเข็มที่สอง ที่จังหวัดพังงา บ้านเกิด แต่มาเรียนหนังสืออยู่ที่ภูเก็ต ฉีดเข็มแรกไม่มีอาการข้างเคียงอะไร เส้นผมยังคงดกดำเหมือนเดิม หลังฉีดวัคซีนเข็มที่สองได้ประมาณ สาม วัน ปรากฏว่าผมบนศีรษะก็เริ่มร่วงเป็นกระจุก ตอนตื่นนอนตอนเช้าจะร่วงติดหมอนเป็นจำนวนมาก เมื่อเอามือเสยผมก็จะร่วงติดมือมาด้วยเช่นกัน เป็นลักษณะแบบนี้ตกใจมากว่าทำไมเกิดอาการแพ้วัคซีนถึงขนาดนี้ ผมไปหาหมอคลินิกเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต หมอบอกว่าเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนั่นเอง และวัคซีนยังไปทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดขาว ส่งผลให้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง คล้ายกับโรคพุ่มพวง หรือคล้ายกับโรคที่วินัยไกรบุตรดาราชื่อดังกำลังเป็นอยู่ ที่สำคัญหมอบอกว่าให้ระวัง พยายามหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด การพักผ่อนต้องให้เพียงพอ ห้าทุ่มต้องนอนแล้ว ห้ามนอนดึกโดยเด็ดขาด นายบดินทร์กล่าวต่ออีกว่า การแพ้วัคซีนของตนจะทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เชื้อโรคหลายชนิดอาจจะวิ่งเข้ามาหาตนได้ทุกเวลา เหมือนกับเปิดประตูรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย พร้อมทำให้มีอันตรายตลอดเวลา ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีใครเป็นเหมือนตนบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ